ขึ้นชื่อว่าพริกแกงจะไม่ให้เผ็ดก็คงไม่อร่อยถึงใจใช่ไหมคะ วันนี้เจ๊หมูมาแจกสูตรเมนูพริกแกงกระดูกอ่อน บอกเลยนะว่าสูตรนี้ของเจ๊หมูไม่เป็นสองรองใคร อร่อยเด็ดเต็มคำกับรสชาติพริกแกงแน่นอน เริ่มจากการเตรียมวัตถุดิบและส่วนผสมตามนี้เลยนะ เริ่มจากนำใบมะกรูดมากรีดเอาแกนกลางออกแบบนี้เลยค่ะ หรือจะฉีกเอาก็ได้นะ จากนั้นค่ะเตรียมพริกชี้ฟ้าแดง แล้วหั่นตามไปเลยค่ะ เจ๊หมูเตรียมมา2 เม็ดนะคะ เสร็จแล้วก็พักไว้ก่อน จากนั้นค่ะหั่นถั่วฝักยาวออกมาเป็นท่อนๆ ให้ได้ขนาดพอดีคำตามเจ๊หมูแบบนี้เลยนะ แล้วก็นำไปพักไว้ค่ะ หั่นกระดูกอ่อนออกให้เป็นชิ้นๆ ให้ได้ขนาดพอดีคำเลยค่ะ เจ๊หมูเตรียมมาแบบจุกๆ1 กิโลกรัมเลยนะ เสร็จแล้วก็พักไว้ก่อน จากนั้นค่ะตั้งกระทะเปิดเตาใช้ไฟแรง จากนั้นเติมน้ำลงไปต้มได้เลย เติมเกลือดับคาวนิดนึง รอจนน้ำเดือดแล้วใส่กระดูกอ่อนที่หั่นเตรียมไว้ค่ะใส่ลงไปต้มได้เลย ต้มไปจนตัวกระดูกอ่อนเนี้ยสุกกำลังดีเลยนะคะ เสร็จแล้วตักขึ้นมาพักให้สะเด็ดน้ำได้เลยค่ะ กระดูกอ่อนนะเคี้ยวกรุบกรุบมากค่ะทุกคน วิธีการทำพริกแกงก็ง่ายมาก ตั้งกระทะเปิดเตาใช้ไฟอ่อน เติมน้ำมันลงไปค่ะ จากนั้นตามด้วยกระดูกอ่อนต้มสุกของเรากันเลยค่ะ ผัดไปมาในน้ำมัน จากนั้นตามด้วยพริกแกงแดงลงไปผัดให้ทั่ว เติมน้ำเปล่าสักนิดนึง แล้วผัดไปมาอีกครั้งให้ตัวพริกแกงของเราเนี่ยละลายแล้วก็ซึมเข้าตัวกระดูกอ่อน เอาให้ซึมเข้าดีเลยนะคะ จากนั้นใส่ถั่วฝักยาวลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะใส่ลงไปอีกครั้ง ผัดไปมาให้ตัวพริกแกงเข้ากันดีกับถั่วฝักยาวเลยค่ะ ตามด้วยผงนัว น้ำตาลทราย ซอสหอยนางรม น้ำปลา พริกชี้ฟ้าแดง และก็ใบมะกรูดค่ะ จากนั้นผัดให้ส่วนผสมเข้ากันทั่วทางกระทะเลยนะ เอาให้พริกแกงซึมเข้าทุกสิ่งทุกอย่างในกระทะไปเลย เสร็จแล้วก็ยกขึ้นไปตักเสิร์ฟใส่จานกันค่ะ กระดูกอ่อนและก็ถั่วฝักยาวผัดในพริกแกงของเจ๊หมูนั้น ดูกรุบนะเคี้ยวมาก เสร็จแล้วค่ะกับเมนูพริกแกงกระดูกอ่อน อร่อยเด็ดสไตล์ไทยๆ รสชาติจัดจ้านอร่อยเข้มเต็มคำน้ำพริกแกง ผัดเข้าเนื้อกระดูกอ่อนเลยค่ะ บอกเลยนะว่าสูตรนี้อร่อยแรงมาก แถมกระดูกอ่อนเนี่ยเต็มปากเคี้ยวกันฟินๆไปเลยใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวนผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ